ไหนโอ้โห ไหนให้ป้าปุ๊กดูสิคะสวยไหม อัญญาให้ป้าปุ๊กดูหน่อยสวยเปล่า เอ้าเอ้าเอ้า เอ้าไหนดูสิอัญญา เอาเอา เอา อะใส่ใหม่ใส่ใหม่ใส่ใหม่ เอามาใหม่สิไม่ใช่ อันนี้มันของพี่หนูอันนี้ของหนูไงลูก
หายากเลยพอเขาเจอเขาซื้อหมด
อ่าค่ะ ใส่ดีๆค่ะ โอเค อ่ะป้าปุ๊กช่วย อ่ะโอเคอ่ะเดินไปสิอ่ะเดินไปเดินไป
ขโมยแล้วน่ะช้างอ่ะ
เดินไปสิคะค่ะสวยไหม
ช้างซ้ำไง
โอ้โห อัญญาเดินให้ป้าปุ๊กดูก่อน
นั่นน่ะช้าง
โอเค เอาใส่ได้เออเดินเดิน เดินเป็นนะเอ้ยนางนางนางใส่แบบนั้นเดินเป็นอ่ะ
ไม่ใช่